พี่น้องครับ โคกป่าบ้านเราก็ยังเป็นมาร์เก็ตติ้งอันอุดมอยู่พี่น้องครับ พุ้นน่ะ ป๊าด ยายแดงเนี่ย เจ้าไปเอามาแต่โคกใดล่ะเฒ่านี่
ผักหวานปลูกเอง ยายเพิ่นเก็บมาให้
พุ้นน่ะ จักจั่นพี่น้องครับ เนี่ย ซูม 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 ซูมเข้ามาเบิ่งแหน่เฒ่า นี่
จักจั่น
จักจั่น ไข่มดแดง
ไข่มดแดงค่ะ
ป๊าดโธ่ พี่น้องครับ แกงรวมมิตร มาร์เก็ตติ้งจากโคกครับพี่น้องครับ
ขาดแต่เห็ดจ้า จ้า มีอันใด จ้า เฮาก็แกงใส่ผักหวาน จักจั่น แล้วก็ไข่มดแดงจ้า
จ้า โอ้ อลังการอีกแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้
เฮ็ดหยังบัดนี้เฒ่าเจ้า
นี่ ซอยยายแดงพี่น้องครับ ลอกปีกจักจั่นพี่น้องครับ ให้เราแกงตัวครับ
นี่ ไข่มดแดง ยายแดงสิเอาไข่ใส่นำเด้อพี่น้อง
ไข่มดแดงแล้วก็ยังเอาใส่ไข่ไก่อีก
แม่น
โอ้โห คือสิคักบาด โอ้ โอ้ สูตรยายแดง
รอหม้อเดือดแล้วเอาทุกอย่างลงก็โอเค
เออ อีกมีหอยผักขานำ รวมมิตรจากโคกอีตัวนี้พี่น้องครับ
นี่
หม้อเดือดแล้ว
ไข่มดแดงลงก่อนจ้า ไข่มดแดงนำ มีไข่นำจังสินะ เห็นบ่
จ้า จ้า
ตัน ประเภทผักเอาลงทีหลังจ้า
จ้า จักจั่นเรไร ถึงคิว
เดือดแล้วเอาผักหวานลงค่ะ
ถึงคิวผักหวานๆ พี่น้องครับ รวมมิตรโคก
เห็นบ่
รวมมิตรจากป่าครับพี่น้องครับ
เห็นบ่ คันเอาไข่ใส่มันก็จะเป็นจังซี่ เห็นบ่ ตามด้วย ขา ขา ขา
ชะอม
ผักขา
จ้า
พี่ชูของเราค่ะ ได้ที่แล้วเด้นี่ ได้การแล้วเด้นี่
โอเค ชิมไหมเฒ่า ชิมได้หรือยัง
ชิมได้แล้ว เป็นตากินอยู่บ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บ
โอเค
ยายแดงบ่ได้เฮ็ดแนวกินโดนหรอก โคตรบ้า <laughs> ตาพัดอันยากบุญเฮือนนี่โลด ว่าคือจังว่าบ่ได้คุยนำพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คิดฮอดยายแดงบ่น้อ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณน่ะค่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ
โอเคครับ
นี่
โอ้ จะแซ่บคักแท้บ้าน
มาค่ะพี่น้อง กินข้าวบาดนี้นำยายแดงเด้อบาดนี้เด้อ
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเด้อ
แกงผักหวานค่ะ
แจ่วบอง แจ่วบองปรุงมื้อนี้เห็นบ่นี่
แม่น
โอ้ย 1,500 กระปุกครับมื้อนี้พี่น้องครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ ว่าแต่ท่านประธานมักซด
มักซด
ยายแดงก็มักซดคือกันจ้า
บ่ซดมันบ่แซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บ คักคัก มื้อนี้ท่านประธานเพิ่นให้ยายแดงกินก่อน
ครับ
ยายแดงก็สิหากินแนวมันแซ่บมันเบิดก่อนนะพี่น้อง หิวข้าวเว้ย
แม่กับลูกเพิ่นนั่งกินนำกันล่ะครับ พี่น้องครับ ท่านประธานเป็นมือกล้องมื้อนี้
ยายนี่ลาวบ่กินดอก ลาวซิม แจ่วก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ส่วนเอาหลายๆ ไข่มดแดง แนวยำได้ <laughs> ส่วนเอามันเต็มซ้อน แนวยำได้
โอเค
เป็นจั่งใดล่ะท่านประธาน
เอ้ย เกลี้ยงลิ้นครับพี่น้องครับ แซ่บครับ แซ่บเนี่ย
ตั้งแต่มื้อบุญบ้านได้กินข้าวจักเทื่อไป
ป๊าด มื้อมันย่างก็สิปิวพี่น้องครับ
<laughs>
โชคดีแล้วได้กินข้าวมื้อนี้
แซ่บพร้อม เป็นข้าวเป็นติ๊บ
ข้าวเป็นติ๊บ
เออ แปนเตือนเลยแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย